ฉันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไปวันนี้ ฉันยังไม่ชินกับการโดยที่ฉันนั้นไม่มีเธอ ได้โปรดอย่าทิ้งฉัน
แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ทำอะไรครับวันนี้
ขุดหน่อไม้ครับ
ขุดหน่อไม้บ่แม่นติ ป๊าด มีหลายอยู่บ่หน่อไม้เจ้า
หลาย
โอ้ มื้อนี้มาแนวอีสานเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาพ้อกันเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย หน่อไม้คือหลายแท้นี่ ป๊าด เบิ่งนี่ ป๊าด หน่อไม้ มาหาหน่อไม้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ โอ้ เซาะหาไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใบอันไหนแต่ละนี่แม่ บ่ฮู้คือกันบ่ ป๊าด พี่น้อง เข้าป่าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ผู้บ่าว Sayhi ก็พาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ มาหาหน่อไม้แหม โอ้ย <laughs> แต่ละกันยอด หาเครือบ่เนาะ นี่ไงว่า ไปหาเลอเพื่อผู้ไปหาเครือบ่หมอ
แม่น แม่น
นี่ มันตาร์กะบอกเจ้าเนาะ มาชาบ่ลอย เต้าหมูนี่ แน่ ก็ละมาบ่นี่ มาไว้เสมาเนี่ยนี่
ต่อ โอ้ละบาบาคือบ่
โอ้ จานังกลาส
ตัวเสเคยเคยไหมอะ ฮะก็คือเก่า
โอ้ ตัวอีหยังนี่พี่น้องมึงนี่
ฮะ
<laughs> เป็นจังใดอ้ายมื้อนี้ ฮะ
น้อย
น้อยอีหลีบ่
บ่มีหน่อไม้
บ่มีหน่อไม้
หน่อไม้บ่จิบ่ฮู้ไปใส่
โอ้ย
เดี๋ยวนะ ไปเที่ยวบางจากกันไหม ได้กัน เอ๊ะ
<laughs> เป็นยัง เป็นจังไดบัดนี้ ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย โอเคครับทุกคนถึงเวลา กลับบ้านกันแล้วนะครับผม โห รถซิ่งมาหนึ่งคันครับ โอ้โห อย่างเท่ครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับทุกคน ขอดูหน่อไม้นะครับ ท่าน เบิ้งหน่อไม้เจ้านะ
รู้เลยนะ รู้หรอ
ใส่ เบิ้งไหม โอ้นี่ครับ
นี่
โอ้โห ทุกคน เฮ้ย
โอเค
เก็บ <laughs>
โอ้ตายเลย
นะ
ผมเสียเสียครับ
แต่ละที่
ฮะ ว่า
พูดอะไรสักอย่าง
แต่เดี๋ยว
ว่าอีสานเนี่ย
ว่าบ่ไป
ฮะ
ว่าบ่เป็น
ว่าเป็นจะไหนเนาะ <laughs> วันใหม่ที่นะ ฮัลลา <laughs> เป็นเหี้ยอะไร อีดอก